สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อันนี้รู้แล้วค่ะว่า เป็นฟักทองนะคะ เบอร์ตาเนิร์ดค่ะ มันเป็นฟักทองลูกยาวๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพอมันใกล้สุก เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูเนาะว่าจะมาดูว่าการเจริญเติบโตของเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าอันนี้เราเห็นแล้วว่าเขาเป็นฟักทองนะคะ ตอนแรก มายเลิฟเจ คิดว่าจะเป็นในนั้นหรือเปล่า แตงโมหรือเปล่า แต่ไม่ใช่แตงโมนะคะ เป็นฟักทองแล้ว ยอดอวบเชีย เออ แล้วก็เพิ่งออกลูกได้สองสามลูกนี่แหละ จะทันกินหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวหนาวมาละ นี่ก็เดือนสิงหา กันยา ตุลาก็เริ่มเย็นนะ มันอีกสามเดือนมันจะโตเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันเนาะ อ่ะ อีกสิบวันเนาะ อันนี้ในคลิปนี้ก็จะมาขอพูดถึง ลุงพลป้าแตนนิดนึงเนาะ เพราะว่า ได้เวลานัด ในศาลอุทธรณ์แล้วเนาะ ก็เหลืออีกสิบวันนะคะ ก็จะเป็น วันที่สิบสามเนาะ ที่จะไปศาลอุทธรณ์กันนะคะ ก็ขอให้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะ ขอให้ยกนะคะ ถ้าอะไรที่เราไม่ได้ทำ เรามั่นใจ เราพร้อมพิสูจน์ตัวเอง ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็เห็นลง ภาพกันในช่อง อะไรนะ ช่องฟ้าเนาะนะคะ ก็คือ เฟซ เห็นลงถ่ายรูปคู่ ใส่ ใส่ชุดทหารกันนะ เออ น่ารักนะ ทั้ง สี่ ทั้งครอบครัวนั่นแหละ เห็นลงสี่คนแล้วก็ลงลูกชาย คู่ลูกชาย โอ้ น่ารักค่ะ น่ารัก เออ ก็ ส่งกำลังใจให้ทหารหาญกล้าเนาะ นะคะ เพราะว่าทหารนี้เป็น แนวหน้าของประเทศไทยเรา เป็น ผู้พิทักษ์รักษาอธิปไตยของประเทศไทยเราเนาะ ก็เห็น เห็นลงภาพกันน่ารักดีค่ะ อ่ะ ก็ขอให้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ใน ในชั้นอุทธรณ์ก็ขอให้ยกนะคะ ยกแล้วก็ไปรอศาล นะคะ สุดท้าย เนาะ ก็ศาล ศาลสุดท้ายนี่คือศาลฎีกาใช่ไหมนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ พอไปศาลนั้นก็ขอให้ยกเหมือนกันเนาะ ก็ติดตามดูอยู่นั่นแหละค่ะนะ แต่ว่า ไม่ค่อยได้คอมเมนต์ เพราะว่า มายเลิฟเจ ไปเน้นเรื่องปกป้องบ้านเมืองของตัวเองค่ะ เพราะทนไม่ได้ ทนไม่ได้เกี่ยวกับการที่ประเทศของเราถูกรุม ถูกคนในประเทศมา ทำไม่ดี แล้วก็ มาเจอวิกฤตกับเพื่อนบ้านอีก นะคะ มาเจอวิกฤตกับเขมร มาสู้รบกับเขมรอีกอะเนาะ มายเลิฟเจ ก็เลยเน้นเรื่องนั้นมากกว่าเนี่ย ก็พอดีว่า เอ่อ จะไปขึ้นศาลอุทธรณ์ก็เลยมาอวยพรให้แล้วกันนะคะ วัน วันนี้ก็ เกี่ยวกับทางตะเข็บชายแดนของเราก็ กำลัง จับตาดูโดรนกันอยู่เนาะก็ได้ ได้เครื่องเขาเรียกอะไรนะสกัดกั้นนั่นแหละค่ะ ไม่ให้โดรน สามารถถ่ายภาพได้นั่นแหละค่ะเนาะ แต่ละคนก็ ร่วมด้วยช่วยกันน่ะตามตะเข็บชายแดนนะคะในส่วนนั้นเนาะ แล้วคนที่อยู่ ที่อพยพจาก จากบ้านจากเรือนมาก็นั่นแหละค่ะก็ รอฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันวันไหนปลอดภัยเจ้าหน้าที่ก็คงบอกให้เข้า กลับไปบ้านเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้สั่งเนาะมันก็มีบางคนที่ต้องไปดูแล ไอ้วัวควายของตัวเองเพราะว่าทิ้งมานานเนาะทิ้งมานานก็สงสารนั่นแหละค่ะสงสารวัวสงสารควายกัน กินหญ้ากินน้ำยังไงใช่ไหมคะทุกคนเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ เอ่อไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกต่อให้เราไม่อยากนะคะแต่เขมรเขาก็รุกรานเราเขมรเขาตั้งใจตั้งใจป่วนตั้งใจอะไร เพราะว่าเห็นไหม นะคะมันมีข่าวออกมาให้เราเห็นเยอะแยะไปว่าคนไทยเราบางคน มันเป็นไส้ศึกนั่นแหละค่ะ มันเป็นไส้ศึกมันเป็นหนอนบ่อนไส้หรือเปล่า นั่นแหละค่ะที่มีการแชร์จากนะคะ ท่าน รังสีเนาะ จำยศจำอะไรไม่ได้นะคะทุกคน มายเลิฟเจไม่ค่อยได้จำยศของใครนะคะ นั่นแหละก็มีการเปิดเผยและสิ่งที่เราเห็น ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทหารที่ออกมาพูด นะคะอัดคลิปพูดในมุมมืด ที่บอกอึดอัดนั่นแหละค่ะว่า ทั้งๆที่ยึดปราสาทตาควายได้แล้ว นะคะ แต่ก็ต้องเสียกลับไปเพราะถูกให้หยุดและถอยนั่นแหละค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบเราฟังแล้วเรามายเลิฟเจสะอื้นตามเลยนะคะ คือคนเรารักแผ่นดินเกิดของตัวเองไม่มีใครเขาอยากเสียใช่ไหมคะทุกคน ไม่มีใครอยากให้แผ่นดินของตัวเองไปอยู่ กับชาติอื่นที่เข้ามารุกรานหรอกค่ะ ถึงแม้มายเลิฟเจจะเป็นผู้หญิง แต่ใจ มันรักบ้านเกิดเมืองนอนน่ะ โอ้ยถ้าเป็นวัยรุ่นหุ่นดีๆสูงๆนะคะสามารถที่จะเป็นทหารได้เนี่ย สมัครเลยแหละค่ะแต่พอดีวาสนาเรามันแก่แล้วนะคะความสูงก็ไม่ได้ อ้วนก็อ้วนมันก็เลยไม่มีวาสนาที่จะได้ไปเป็นทหารกับเขานั่นแหละค่ะเนาะ ก็ฝากนะคะลูกๆหลานๆรุ่นหลังนั่นแหละนะคะรักแผ่นดินเกิดของเรารักบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะ เพราะบ้านเกิดเมืองนอนของเราเป็นที่ที่ทำให้เราอุ่นใจนะคะ เมื่อเรามีบ้านเกิดเมืองนอนมีประเทศเป็นของตัวเองเนี่ยทำอะไรเราจะอุ่นใจนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่มีประเทศ ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองไปอาศัยที่อื่นเขาเนี่ย มันไม่เหมือนไม่เหมือนกับอยู่บ้านของเรานะคะ อันนี้ก็อยากเอามาพูดเนาะไม่ว่าไม่ว่าจะบอกว่าทางเมืองนอก ดีขนาดไหน บางคนเขาบอกเยินยอต่างประเทศดี มันก็ไม่ได้ดีไปกว่าบ้านเราค่ะทุกคน มันมีด้านดีแล้วก็ด้านเสีย มันมีด้านดีแล้วก็ด้านเสีย ยิ่งข่าวที่มาบอกอยากจะให้ทหารเขมรมารักษาพยาบาลที่เมืองไทยเนี่ยไม่รู้เอาสมองส่วนไหนคิด นะรักษามันเสร็จมันกลับไปมันก็หันกลับมาทำร้ายเราอีก เพราะคนเขมรประวัติศาสตร์สร้างขึ้นมาบิดเบือนนะให้คนเขมรเกลียดคนไทย ประวัติศาสตร์ของเขมรคือสอนให้คนเขมร ว่าไทยคือโจร ไทยคือคู่อริ ไทยไม่ดีกับเขมรอย่างนั้นไม่ดีกับเขมรอย่างนี้ แต่ดันให้คนของเขาเข้ามาทำงานในประเทศไทย มันย้อนแย้งกันสิ้นดีนะเพราะ ถ้าคนรู้ประวัติศาสตร์ของเขมรเขาก็จะ เอามาเปิดเผยให้ฟังนั่นแหละค่ะว่าคนเขมรเป็นแบบไหน นะคะ สั่งสอน ชะยาให้เขมรสร้างประวัติศาสตร์ฝ่ายเดียวค่ะ สร้างประวัติศาสตร์โจมตีไทยว่าไทยไม่ดีไทยเป็นโจรไทยเป็นอย่างนั้นไทยเป็นอย่างนี้ ถ้า คิดว่าไทยไม่ดีอย่าส่งคนเขมรเข้ามาทำงานในประเทศไทย ตัดขาดกันไปเลยต่างคนต่างอยู่สร้างกำแพงให้มันเรียบร้อยปิดกั้นเขมรไม่ต้องมาญาติดีต่อกันนะเมื่อประวัติศาสตร์สอนให้ คนเขมรเกลียดคนไทยก็ไม่ต้องมานับกันแค่นั้นแหละนะคะ ต่างคนต่างอยู่เนาะ มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหา เราสร้างกำแพงในแผ่นดินของเราเขมรก็ไม่ต้องมายุ่งนั่นแหละค่ะ เพราะมันคือแผ่นดินไทย ไทยอยากจะทำอะไรก็ได้บนผืนแผ่นดินของตัวเอง นะคะถึงจะรู้ว่า เราเสียแผ่นดินของเราให้เขมรไปบางส่วน ถ้าเขมรยังไม่หยุด หากมีโอกาสก็เอากลับคืนมาเป็นของเราถ้ามันยังไม่หยุดนะ ถ้ามันเริ่มก่อนอีกนะ นะคะถ้ามันไม่เริ่มก่อนก็ต่างคนต่างอยู่นั่นแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้ทหารทุกท่านนะคะ แม้ จะรู้สึกน้อยใจ นะคะกับการที่ถูกสั่ง ให้หยุด แล้วก็ต้องเสีย ต้องเสียบางสิ่งบางอย่างไปนั่นแหละค่ะ เอา ไอตัวนี้ พอดีเก็บไอ้นี้แล้ว เหมือนกับผึ้งมันอยู่ข้างในค่ะทุกคน จะเอาไปทำชากิน เออจริงๆด้วยผึ้งอยู่ เอ้าเอาออกไม่เอาแล้ว <laughs> ผึ้งอยู่ตั้งสองตัว อ่ะ เสียงมันบินเหมือนมันจะออกมาให้ได้ <laughs> เอาไปก่อน ประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะว่า ผึ้งมันบินเยอะแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ